อ่ะทุกคนนะครับผมมาเจอกับเดอะต้าอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายส่งท้ายปีเนาะก็คือถ้าคลิปนี้ลงอ่ะมันไม่ส่งท้ายปีหรอกลงปี สองพันยี่สิบหก แน่นอนแต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ถ่ายในปีนี้แล้วกัน Happy New Year ล่วงหน้า นะเพราะว่าสมาชิกก็จะได้ดูก่อนใช่ไหมเออนะครับผมนะอ่ะซึ่งก็มาดูกันต่อเนาะกับฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนนะฮะร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะมาดูกันว่าหวังหลินเนี่ยจะสำเร็จขั้นเทวะหรือไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนอี อีนั่นอ่ะอืมอีนั่น ให้แบบว่าตัด ตัดสายใยรักอะไรเงี้ยเออใครมันจะทำได้วะ เออต้องตัดสายสายใยรักถึงจะไปขั้นเทวะได้เนาะเออวุ่นวายมากจริงๆรอดูกันเนาะว่าจะตัดได้ไหมแต่ระดับเราอ่ะต้องไม่ตัดแล้วก็ต้องไปเทวะด้วยนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย เออ เหยียบสวรรค์ <laughs> รออะไรล่ะ
以此人之着，之前赌约定然不会善罢甘休。我为天妖君征战千年，杀你帝君不会怪罪。给你们作死！金无训，你要干什么？放肆！
จะบิดอีก เออ กลัวตายทีหลังก็อย่ารับปาก
出手，这力量，无非是他。
เฮ้ย ฟาดใส่กองเหรอ โอ้ไหม โอ้ เออ
我当年可是在龙潭祭祀古妖数年，才将逆心掩盖。如今这小子竟敢以逆修问鼎，好胆色！
เราจะมาเหยียบสวรรค์ โอ้โห ทางเข้าแดนวิญญาณปีศาจเทวบุรพาอ๋อ ข้างนอก
天劫，何人能引动此等灾厄？妖灵之地怎会降天劫？气血还在那里。
บ้า
劫气东海，
ไม่รอดแล้วจ้ะ ลูกมึงอะ
竟牵连我天运星命数。
是雷劫，此子若扛过，问鼎境内，天道再难阻他。
我的执念，谁也碰不得。
เออ
七百年修道，与天劫当真是缘分不浅。
<laughs> จริง โอ้โหโคตรหล่อเมื่อกี้โคตรกร้าวใจเลย เออ นี่ นิ้วชี้ เอออะ โอ้โห ไปหายไปไหนแล้ว จมดินไปแล้ว โอ้โห ยัง ว้าย จิตมาเหรอ เหรอ
色为凡，逆则仙。
หลอมรวมกันเหรอ โอ้โห
天要杀人，我便。
เออ สังหารหมดอะ สวรรค์กูก็จะเอา โอ้โห อยากช่วยเอานิ้ว เอานิ้วช่วยดัน อื้อหือ อื้อหือ พังหมด พังหมด เมือง
将仙力逆转成魔气，以逆意抵抗天劫。若当年我没有放弃，不知能否像他这样，杀出一条逆天修行之路。
ยาก ยาก นี่วังลินนี่แหละ
天道绝不会就此罢休。
<chuckles>
这是天威。
หน้าสวรรค์ เอามาให้หมดอะมึงมาทั้งสวรรค์เลยมา
此子能得逆修问鼎，怎会引来二次天罚？莫非他的执念需以天威抹杀？若真这样，整个天妖城都得给他陪葬。早知如此，绝不可让他再次渡劫。
ใจเย็นพี่
天威锁魂，
สะกดวิญญาณ
无法得以。
มาละ คุณ คุณพี่ นี่ เมืองปีศาจพังแน่ นะฮะ
危机还在扩张。
โอ้ยแยกร่าง
恭请老祖救天妖君。
มันบรรพจารย์
小兔崽子，我们才闭关多久，你就先翻天了？
<chuckles>
说来话长，先救人。
เออเลิศอ่ะ ชอบความแยกร่างแล้วเชิญอัญเชิญบรรพจารย์เวอร์ อ๋อแบบเคลื่อนย้ายคนออกจากเมือง
暂离此地。
เออ โอ้โหเหมือนมันเอาภูเขามามาทับอ่ะ
我身为古妖后代，
<chuckles>
超脱天道束缚，早已不在法界之内。
อ่า
原来这是天威斤两。
โอ้ ทุกคนดันหลังวังวังหลินแก <chuckles> โอ้โห ไม่ใช่อะไรนะเมืองจะพังไปด้วย โอ้โห โอ้ ดูดิ ยากเย็นเนาะ นี่แค่เทวะนะ
你无法动摇我的道心，就要抹去我的存在吗？随我肉身意，唯我道心。三。
เออ บางทีกูรู้สึกว่าสวรรค์มันก็เผด็จการเนาะ <chuckles> จริง เออ บางทีเราก็ไม่ไม่เข้าใจ พวกไอ้พวกวิถีสวรรค์ โอ้ย ตัวแตกหมดแล้ว
怪不得说天威杀人，没有活路，这力量果真强悍。
<chuckles> เมื่อกี้เมื่อกี้ลุงอยากลองอำนาจสวรรค์อยู่นี่ โดนเลย เอาดิ ลองอัญเชิญร่างหลักมาเลยเลยได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย
今日就算身死，灰飞烟灭，遭除尽毁。我也要坚持我的道。
เฮ้ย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 ช่วยปะเนี่ย ช่วยไหม
以凡躯抵抗天威，有趣。数万年来，你是为数不多敢直面天威的修士。他们有人被劈得魂飞魄散，有人沦为天道傀儡，而你竟然带着执念逆修问鼎。无数年前，鸿蒙初开时，有族名古，与天道同生。
โบราณ อืม
他们引天劫为酒，踏天威如阶，是为世间第一逆修。后来古族三分，力破万法者为古神，嗜血杀戮者为古魔，
อืม
而吾等神通逆道者，是为古妖。
อืม
我是一缕古妖魂魄，
ปีศาจโบราณ
与其他八郡的古妖本是一体。我困于妖魔千年，今日你以逆意唤醒我，便是因果。
你要什么？
很简单，我无法离开妖谷太久，我需你替我收回其余八具生物中的魂魄，
อืม
助我成为完整古妖。
โอ้โฮ
妖灵之地数年，不会只有我一个逆修者。为什么选我？
他们无法承受我的存在，而你体内有古神气息，
อา
神妖同源，你能承受我的力量？
哼，凭什么？
<laughs>
就凭我能让你活着走出天威，我会帮你用你之力反杀天道，
โอ้โฮ สังหารเลยเหรอ?
如何？
อุ๊ย ๆ อ้าว นึกว่าจบ ปีศาจโบราณ อุ๊ย แล้วไง เรา เราได้ ไม่ได้ โอ้โฮ อุ๊ย โอ้ โอ้ย โคตรเท่ โอ้ยลายเท่มาก เออ โอ้ คนอื่นคือกระเด็น อ่ะ โอ้โห อืม โอ้โห จับเหวี่ยง อุ้ย ทิ่มมัน มันวีนมันวีน อุ้ยโคตรเท่อะ อืม ดึงเขามัน เขาหลุดเขาหลุด <laughs> เขาหักเลยอ่ะ เอาไปทำยาได้ไหม
多少年了，吃香羽毛的味道
อ๋อดูดดูด ดูดพลัง
还是如此鲜美。
อุ้ย บึ้มดิ บึ้มดิ โอ้โห
天启。
เท่มาก โอ้โห ตายตาย แดนปีศาจ
三个月后，龙潭见。
สับมังกร สามเดือน แล้วเทวะยัง เทวะได้ไหม
需尽快找一地静修。
เอา อ่ะ
人呢？我连
蹲，滚出来！孙儿在。那小子被老祖宗选中，必须活着带回龙潭。还有，尽快把这里恢复原样。
เออ
孙儿遵命。
หลานว่ะ โอ้กลับมาที่นี่เหรอ
如今我问鼎之心虽已大成，
จวนเซียน
但还需静修才可真正抵达问鼎之境。
อ่า
当下，此仙府便是最好的选择。
เออ เลิศเลิศ
这是我的第一个礼物，问鼎之精。此物你现在无用，但若有朝一日要达到问鼎，
โอ้ย
此物会助你。
ผู้อาวุโสโจอี้
今日我若问鼎成功，定昭其不报前辈之恩。
เออ แล้วก็ต้องช่วยแบบว่า รวมจิตกระบี่อะไรของเขาอะ
问鼎之人需道心圆满，此后以仙力为燃品，炼化道心意境，二者进一步融合，这就是传说中的朝闻道。
การรู้แจ้งแห่งพรต
融合过程中会生成元气，此气极为珍贵，自仙界而出。修炼者为成仙，便将元气作为本命真气，这便有了一口真元在，九死一魂生的说法。
เอ่อ ปราณปฐม
问鼎的过程，便是将元气凝成问鼎之精的过程。若成，从此问鼎之精便是元神的心脏，二者融为一体，元神便是意境，意境就是元神。若败，便是问鼎的死结，被仙焰灼烧而亡。这便是朝生夕死。
不好！
เอาเอาเอาโอ้โอ้โอ้ผลึกผลึกเทวะ
前辈，
诗意化境，祝你最后一程。
เอ้ย ช่วยว่ะ
多谢前辈。
问千万人仙关，凭赤子心间，
มันต้องมันต้อง อี พี นี้แล้ว
可否他随成欢？
มันต้องเซียน อี พี นี้แหละ
若世间
ไม่ใช่เซียน ฮะ สิบปี
规则来阻拦，
เอา ก็เรานัด สามเดือนกับ
便逆转星汉，
ปีศาจโบราณไม่ใช่เหรอวะ
踏天而问
เอาเวลาอาจจะไม่เหมือนกัน
富贵山川
อือหือ โอ้ยพุ่งโอ้โหพุ่งเป็นพลุเลย อือหือ อุ้ยไม่รู้ไม่รู้จะเอาตรงไหนขึ้นปก มันหล่อมันมันเท่
七百年问道，
อืม
终达问鼎。
เทวะหลักต้นเลยนะ หนึ่งชีวิตการเดินทางธุรกิจฟ้าหนึ่งขั้นสติวะสยุตวะ โอ้ย แบบเวอร์ชันแบบตั้งแต่เวอร์ชันติ่ง โอ้นะทุกคนในที่สุดก็ถึงขั้นเทวะสักทีโอ้ย <laughs> แต่กว่าจะถึงนี่วุ่นวายมากเนาะเราได้รับการช่วยเหลือเยอะแยะมากมายมากเลยนะ เออเนาะอีอำนาจสวรรค์นะ อ่ะวิถีสวรรค์ไม่พออำนาจสวรรค์มานะฮะก็สุดท้ายเนาะก็ได้ อะไรนะปีศาจโบราณที่อยู่ในกลองเนาะที่เขาถูกผนึกเอาไว้นะเขาบอกว่าอะไรนะสามเดือนให้ไปหาเขาที่สาบมังกร แล้วเขาบอกว่าอยากเขาบอกว่าอยากจะชิงวิญญาณอะไรของเขากลับมารวมร่างเป็น อะไรปีศาจโบราณที่สมบูรณ์ แต่นี่มันผ่านไปสิบปีเอออาจจะสิบปีในในจวนเซียนหรือเปล่าอ่าอาจจะใช่ แหละ <laughs> ใช่แหละเออนะแล้วก็เมื่อกี้เนาะตอนที่จะหลอมอะไรนะปราณอะไรปราณอะไรก็ไม่รู้นะชื่อยะอันจำยาก ปราณปฐมหรืออะไรสักอย่างเออไม่รู้อะอ่ะแต่เอาเป็นว่าก็ได้ผู้โสโจอี้เนาะพลังของผลึกเทวะที่เขาเคยให้ตอนนู้นนะเออก็ช่วยไว้จนตอนนี้โอเค สำเร็จเป็นขั้นเทวะสักทีนะอ่ะก็ต้องมารอดูกันต่อว่าจะยังไง นะจริงๆเราสามารถสืบทอดสองเทพเลยเลยไหมปีศาจโบราณกับเทพโบราณเออเขาบอกว่ามามาจากที่เดียวกันนะแหล่งกำเนิดเดียวกันเออ นะเอาไม่รู้ ไปเรื่อย <laughs> อ่ะนะอ่ะประมาณนี้นะทุกคน ฝากไว้เท่านี้นะจากงานที่อะไรนะจะประลองกัน นะให้อีอีนั่นขึ้นมาเป็นนายพลนายกองนะตอนนี้โอ้โห เหมือนเป็นงานเลื่อนขั้นเทวะให้วังหลินเลย นะเออนะครับอ่ะประมาณนี้ไว้เจอกัน อี พี หน้าครับ